Law Senate Podcast รอฟัง รอดู วุฒิสภา โดย สำนักกฎหมาย สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่าน เข้าสู่รายการ Law Senate Podcast Law ฟัง Law ดูวุฒิสภา สำหรับใน EP นี้ ทางรายการขอนำเสนอองค์ความรู้เกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติสร้างเสริมสังคมสันติสุข พศ ที่สภาผู้แทนราษฎรลงมติเห็นชอบแล้ว จากเอกสารประกอบการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ ซึ่งจัดทำโดยสำนักกฎหมาย สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา
เราไปเริ่มจากความเป็นมาและข้อมูลเบื้องต้นของร่างพระราชบัญญัติสร้างเสริมสังคมสันติสุข พศเสนอโดยนายวิชัยสุดสวาทสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรครวมไทยสร้างชาติ กับคณะต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ 25 มกราคม 2567
และได้เข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ชุดที่ 26 ปีที่ 3 ครั้งที่ 2 สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 1 เมื่อวันพุธที่ 9 กรกฎาคม 2568 และครั้งที่ 3 สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 1 เมื่อวันพุธที่ 16 กรกฎาคม 2568
โดยที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบให้นำร่างพระราชบัญญัติทำนองเดียวกันอีกจำนวน 4 ฉบับขึ้นมาพิจารณารวมกันไป ต่อมาที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้พิจารณาและลงมติในวาระที่ 1 รับหลักการแห่งร่างพระราชบัญญัติสร้างเสริมสังคมสันติสุข พศจำนวน 3 ฉบับ
ซึ่งเสนอโดยนายวิชัยสุดสวาทสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรครวมไทยสร้างชาติ นายปรีดาบุญเพลิง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคครูไทยเพื่อประชาชน ในขณะที่มีการเสนอร่างพระราชบัญญัติซึ่งปัจจุบันเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสังกัดพรรคกล้าธรรม และนายอนุทินชาญวีรกูล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคภูมิใจไทย กับคณะเป็นผู้เสนอ
สำหรับวัตถุประสงค์และเหตุผลในการเสนอร่างพระราชบัญญัตินี้ มีหลักการและเหตุผลเพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทางการเมือง ผ่านกระบวนการนิรโทษกรรมบุคคล ที่ได้กระทำความผิดจากการเข้าร่วมชุมนุมทางการเมือง การแสดงออกทางการเมือง หรือแม้แต่บุคคลที่ไม่ได้เข้าร่วมชุมนุมทางการเมือง
แต่กระทำอันมีมูลเหตุจากความขัดแย้งทางการเมือง ไม่ว่าจะเป็นการกล่าวด้วยวาจา หรือโฆษณาด้วยวิธีการอื่นใด ตลอดจนการกระทำทางกายภาพ เพื่อเป็นการให้โอกาสกับประชาชนและสังคมไทย ได้กลับมาอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ด้วยความสมัครสมานสามัคคีปรองดองของคนในชาติอีกครั้ง และร่วมแรงร่วมใจกันเป็นหนึ่งเดียว เพื่อสร้างสังคมสันติสุข และร่วมพัฒนาประเทศชาติให้มีความเจริญและยั่งยืนสืบไป
สาระสำคัญของร่างพระราชบัญญัติที่สภาผู้แทนราษฎรลงมติเห็นชอบแล้ว กำหนดให้การกระทำใด ๆ ของบุคคลที่มีมูลเหตุมาจากความขัดแย้ง หรือมีแรงจูงใจทางการเมือง ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม พศ 2548 ถึงวันที่ 16 กรกฎาคม พศ 2568 ที่กฎหมายบัญญัติเป็นความผิดที่ระบุในบัญชีท้ายพระราชบัญญัตินี้ รวมทั้งฐานความผิดที่เกี่ยวพันกัน ไม่เป็นความผิด และให้ผู้กระทำผิดพ้นจากการเป็นผู้กระทำความผิด และไม่ถือว่าเป็นผู้เคยกระทำความผิด อีกทั้งให้พ้นจากความรับผิดทางอาญาและทางพินัย เท่าที่ไม่ขัดกับพันธกรณีตามกฎหมายระหว่างประเทศ แต่การนิรโทษกรรมตามพระราชบัญญัตินี้ ไม่มีผลครอบคลุมไปถึงการกระทำความผิดฐานทุจริต หรือประพฤติมิชอบ ความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และความผิดที่ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย หรือเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 297 หรือที่เป็นการกระทำความผิดต่อส่วนตัว หรือที่เป็นการกระทำที่ต้องรับผิดต่อบุคคลใดที่มิใช่หน่วยงานของรัฐเป็นการเฉพาะราย หรือเฉพาะกลุ่ม
กำหนดให้มีคณะกรรมการสร้างเสริมสังคมสันติสุข ที่มีนายกรัฐมนตรี หรือรองนายกรัฐมนตรีที่นายกรัฐมนตรีมอบหมาย เป็นประธานกรรมการ โดยให้มีการประชุมคณะกรรมการครั้งแรกภายใน 30 วัน นับตั้งแต่วันที่พระราชบัญญัตินี้มีผลใช้บังคับ ทั้งนี้มีหน้าที่และอำนาจที่สำคัญ เช่น การวินิจฉัยชี้ขาด การได้รับนิรโทษกรรม และการพ้นจากความรับผิดทั้งปวงตามพระราชบัญญัตินี้ การรับเรื่องร้องขอการนิรโทษกรรมจากผู้ที่มีประโยชน์เกี่ยวข้อง เป็นต้น
เมื่อพระราชบัญญัตินี้มีผลใช้บังคับแล้ว ในกรณีที่ผู้ได้รับสิทธิ์ให้เป็นผู้พ้นจากการกระทำความผิดตามที่พระราชบัญญัตินี้กำหนด ถ้ายังมิได้ถูกฟ้องคดีต่อศาล หรืออยู่ในระหว่างการสอบสวนของพนักงานสอบสวน หรือพนักงานอัยการ ให้ระงับหรือยุติการสอบสวนหรือการฟ้องคดีแล้วแต่กรณี สำหรับกรณีที่ถูกฟ้องคดีต่อศาลและอยู่ในระหว่างพิจารณาของศาล ให้ศาลยุติการพิจารณาและจำหน่ายคดีออกจากสารบบความ
คดีใดที่ศาลมีคำพิพากษาลงโทษผู้นั้นก่อนวันที่พระราชบัญญัตินี้มีผลใช้บังคับ ให้ถือว่าผู้นั้นไม่เคยต้องคำพิพากษาว่าได้กระทำความผิด และถ้าอยู่ระหว่างการรับโทษ ให้การลงโทษนั้นสิ้นสุดลง และให้ปล่อยตัวผู้นั้นไป สำหรับกรณีที่เป็นการกระทำผิดที่ก่อให้เกิดความเสียหายทางแพ่ง แก่หน่วยงานของรัฐ หรือรัฐวิสาหกิจ ให้การดำเนินคดีทางแพ่ง โดยหน่วยงานของรัฐ หรือรัฐวิสาหกิจเป็นอันยุติลง
และมิให้ทั้งหน่วยงานของรัฐหรือรัฐวิสาหกิจนั้น ฟ้องร้องเพิ่มเติมเกี่ยวกับความเสียหายดังกล่าว แต่ผู้อื่นที่ไม่ใช่หน่วยงานของรัฐ หรือรัฐวิสาหกิจ ที่ได้รับผลกระทบจากการกระทำของผู้ที่ได้รับสิทธิพ้นจากความรับผิดตามพระราชบัญญัตินี้ ยังคงมีสิทธิเรียกร้องค่าเสียหายทางแพ่งทุกประการ
ประเด็นสำคัญที่มีการอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎร
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นกรรมาธิการเสียงข้างน้อย อภิปรายเรียกร้องให้ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร สนับสนุนการนิรโทษกรรมให้แก่เยาวชนที่อายุไม่เกิน 18 ปี ในขณะกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เพื่อให้สอดคล้องกับพันธกรณีระหว่างประเทศตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก ซึ่งเป็นสนธิสัญญาด้านสิทธิมนุษยชน ภายใต้องค์การสหประชาชาติ ที่มุ่งคุ้มครองและส่งเสริมสิทธิของเด็กทุกคนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี
แม้ว่าในร่างมาตรา 11 จะกำหนดให้มีการใช้มาตรการพิเศษ แทนการดำเนินคดีอาญา เพื่อดำเนินการสั่งยุติคดี โดยไม่ต้องคำพิพากษาตามกฎหมาย ว่าด้วยศาลเยาวชนและครอบครัว และวิธีพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัวแต่ยังมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร อภิปรายตั้งข้อสังเกต มาตรการดังกล่าวเป็นการสร้างขั้นตอนทางกฎหมายมากเกินไป อาจทำให้เยาวชนที่มีอายุไม่เกิน 18 ปี ในขณะกระทำความผิด อาจไม่ได้เข้าสู่กระบวนการดังกล่าวอย่างทั่วถึง
ความแตกต่างในประเด็นสำคัญของร่างพระราชบัญญัติในขั้นรับหลักการ กับร่างพระราชบัญญัติที่สภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบแล้ว
เพิ่มสัดส่วนผู้ดำรงตำแหน่งกรรมการสร้างเสริมสังคมสันติสุข ได้แก่ ผู้ทรงคุณวุฒิด้านกฎหมาย หรือด้านสิทธิมนุษยชน หรือด้านกระบวนการยุติธรรมทางอาญา ซึ่งได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุมคณะกรรมการประสานงานสภาผู้แทนราษฎรจำนวน1คน ที่ประชุมคณะกรรมการประสานงานพรรคการเมืองฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรจำนวน1คน
และที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยจำนวน1คน อีกทั้งยังให้มีผู้เชี่ยวชาญในองค์กรภาคประชาสังคม เกี่ยวกับการจัดการความขัดแย้ง และอำนวยความยุติธรรมเป็นที่ประจักษ์ ซึ่งประธานสภาผู้แทนราษฎรเสนอจำนวน1คน เป็นกรรมการ นอกจากนี้ คณะกรรมาธิการได้แก้ไขเพิ่มเติม เพื่อให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เป็นรองประธานกรรมการ และเลขาธิการคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ เป็นกรรมการด้วย
การวินิจฉัยชี้ขาดการได้รับนิรโทษกรรม และการพ้นจากความรับผิดทั้งปวง ตามพระราชบัญญัตินี้ของคณะกรรมการสร้างเสริมสังคมสันติสุข ให้ถือเป็นที่สุด และมีผลผูกพันให้หน่วยงานของรัฐในกระบวนการยุติธรรม ต้องรับไปดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง
ซึ่งเป็นบทบัญญัติที่คณะกรรมาธิการได้เพิ่มขึ้นมาใหม่
คณะกรรมาธิการเพิ่มบทบัญญัติขึ้นมาใหม่ ที่กำหนดให้หน่วยงานของรัฐ ซึ่งมีหน้าที่และอำนาจจัดทำหรือจัดเก็บประวัติอาชญากรรม ลบข้อมูลประวัติความผิดทางอาญาของผู้กระทำความผิด ซึ่งได้รับสิทธิ์เป็นผู้พ้นจากการกระทำความผิด
นอกจากนี้ คณะกรรมาธิการยังเพิ่มบทบัญญัติขึ้นมาใหม่ ซึ่งกำหนดให้คณะกรรมการสร้างเสริมสังคมสันติสุข จัดทำแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูผู้กระทำความผิดสำหรับผู้กระทำความผิดที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ ในขณะกระทำความผิดที่ได้ร้องขอต่อคณะกรรมการสร้างเสริมสังคมสันติสุข โดยให้เสนอแผนพร้อมความเห็นไปยังพนักงานอัยการ เพื่อพิจารณาใช้มาตรการพิเศษ แทนการดำเนินคดีอาญา หรือให้พนักงานอัยการยื่นคำร้องต่อศาลที่คดีอยู่ระหว่างการพิจารณา
เพื่อขอให้ใช้มาตรการสั่งยุติคดี โดยไม่ต้องมีคำพิพากษา ตามกฎหมายว่าด้วยศาลเยาวชนและครอบครัว และวิธีพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัว และกำหนดให้ศาลมีอำนาจรับฟังความเห็นของคณะกรรมการสร้างเสริมสังคมสันติสุข ประกอบการพิจารณาสั่งใช้มาตรการดังกล่าว ได้ไม่ว่าคดีอยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลชั้นใด
คณะกรรมการสร้างเสริมสังคมสันติสุข ต้องดำเนินกระบวนการพิจารณาการนิรโทษกรรมให้แล้วเสร็จภายใน 180 วัน นับแต่วันที่คณะกรรมการสร้างเสริมสังคมสันติสุข ได้ประชุมครั้งแรกแต่สามารถขยายเวลาการพิจารณาออกไปได้อีกไม่เกิน 2 ครั้ง ครั้งละไม่เกิน 90 วัน โดยเป็นประเด็นที่คณะกรรมาธิการได้มีการแก้ไขแตกต่างไปจากร่างพระราชบัญญัติสร้างเสริมสังคมสันติสุข พ.ศ.ที่สภาผู้แทนราษฎรได้มีมติรับหลักการในวาระที่ 1 ซึ่งเดิมไม่มีการกำหนดกรอบเวลาดังกล่าว
ผลการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรในวาระที่ 3
มติในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ 26 ปีที่ 3 ครั้งที่ 32 สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 1 เป็นพิเศษ วันอังคารที่ 21 ตุลาคม 2568 ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้ลงมติในวาระที่ 3 เห็นชอบด้วยกับร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ โดยมีมติเห็นชอบด้วยคะแนนเสียง 280 เสียง ไม่เห็นชอบไม่มี งดออกเสียง 2 เสียง และไม่ลงคะแนนเสียง 2 เสียง
หากท่านผู้ฟังต้องการศึกษาข้อมูลต่างๆ เพิ่มเติม สามารถศึกษาค้นคว้าได้ที่เว็บไซต์วุฒิสภา ในส่วนของฐานข้อมูลเอกสารประกอบการพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา เอกสารประกอบการพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติสร้างเสริมสังคมสันติสุข พศ อพที่ 30/2568 2568 และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Law Senate Podcast Law ฟัง Law ดู วุฒิสภา ส่วน EP ถัดไปจะเป็นเรื่องใหม่ที่น่าสนใจอย่างไรนั้น อย่าลืมติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และสามารถติดตามพวกเราในช่องทางต่างๆ ได้ที่ Facebook สำนักกฎหมาย สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ช่อง YouTube รู้ช่องส่องกฎหมาย หากอยากฟังเนื้อหาเรื่องใดเกี่ยวกับภารกิจของวุฒิสภา สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน Law Senate Podcast รอฟังรอดูวุฒิสภา สวัสดีค่ะ